สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมตอนนี้ทาง vivo ได้เปิดตัว vivo V ห้าสิบ ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ถ้าใครนะฮะยังคิดไม่ออกว่าจะซื้อรุ่นไหนดีนะฮะระหว่าง V สี่สิบ กับ V ห้าสิบ นะฮะตรงนี้ไม่ต้องคิดยากนะผม V ห้าสิบ ออกมาใหม่ก็ต้องซื้อ V ห้าสิบ ใช่ไหมครับผมแต่เราก็ต้องดูราคาก่อนนะครับว่าตัวไหนราคามันจะดีกว่ากันนั่นเองนะครับผมเพราะว่าทั้งสองตัวเนี้ยสเปคมันใกล้เคียงกันมากเลยนะฮะบางอย่างนะฮะแทบจะเหมือนกันเลยนะครับผมเพราะ V สี่สิบ เองก็เพิ่งเปิดตัวมา หก เดือนเองส่วนถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะเลือกรุ่นไหนดีนะฮะระหว่าง V สี่สิบ กับ V ห้าสิบ นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะผมจะช่วยตัดสินใจให้นะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะขอเริ่มที่งานดีไซน์กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมในส่วนของฝาหลังทั้งสองรุ่นนี้นะฮะถ้าเรามองดูนะฮะก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับผมการจัดวางตำแหน่งของกล้องก็จัดวางในตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับผมแต่จุดแตกต่างนะคือจุดของไฟ Aura Light นั่นเองนะครับผมไฟ Aura Light ของ V สี่สิบ นะฮะมันจะดูเล็กแต่ V ห้าสิบ นะฮะไฟ Aura Light จะใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมเวลาเราถ่ายตอนกลางคืนนะฮะจะทำให้แสงสว่างมันสว่างมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วถ้าเราพลิกกลับมาดูด้านหน้าของตัวเครื่องนะฮะเราจะเห็นความแตกต่างมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะถ้าเป็น V สี่สิบ นะฮะหน้าจอจะเป็นขอบโค้งทั้งสองด้านเลยนะครับถ้าใครชอบแบบหน้าจอโค้งๆนะฮะอาจจะต้องเป็น V สี่สิบ เหมือนเดิมนะครับผมแต่ถ้าใครแบบมองว่าหน้าจอมันโค้งจนเกินไปนะฮะ V ห้าสิบ นะฮะตัวขอบหน้าจอนะฮะจะมีความโค้งน้อยลงนะฮะแต่จะเป็นความโค้งทั้งสี่มุมเลยนะครับผมหน้าจอแบบนี้นะฮะส่วนใหญ่ของ vivo นะฮะจะอยู่ในตัวท็อปนั่นเองนะฮะถ้าเราสังเกตดีๆนะฮะหน้าจอเขาจะคล้ายกับ เอ็กซ์ สองร้อย เลยนะครับผมอันนี้คืองานดีไซน์ของหน้าจอนะฮะไม่ใช่ความละเอียดหน้าจอนั่นเองนะครับโดยรวมในส่วนต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นปุ่มหรือว่าช่องชาร์จอะไรพวกนี้นะฮะก็จะคล้ายๆเดิมตำแหน่งใกล้เคียงกันนะครับทั้งหมดนี้นะฮะคืองานดีไซน์ของ V สี่สิบ แล้วก็ V ห้าสิบ นะฮะท่านเพื่อนมองดูนะฮะคงเห็นความแตกต่างอยู่กันบ้างแล้วนะครับใครชอบหน้าจอโค้งนะฮะก็ไป V สี่สิบ ใครไม่ชอบหน้าจอโค้งมากก็มา V ห้าสิบ ก็ได้นะครับผมเพราะว่าทั้งสองตัวเนี้ยราคามันแอบไม่ต่างกันมากนะฮะเดี๋ยวผมพูดราคาให้ฟังช่วงท้ายๆนะครับและตอนนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆยังตัดสินใจเรื่องงานดีไซน์ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมาพูดในส่วนของสเปคให้ฟังกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมขอเริ่มที่ V สี่สิบ ก่อนนะฮะในส่วนของ V สี่สิบ นะฮะ ซี พี ยู ของเขาให้เป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม Octa Core สองจุดหกสาม กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมกับสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของ จี พี ยู นะครับผมให้มาเป็น Adreno เจ็ดสองศูนย์นะครับแล้วก็หน้าจอให้เป็น AMOLED หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ความสว่างสูงสุดของหน้าจออยู่ที่ สี่พันห้าร้อย nit แล้วก็ค่า พี พี ไอ ของหน้าจอนะฮะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง นั่นเองนะครับในส่วนของกล้องนะฮะก็ให้กล้องมาทั้ง ห้าสิบ ล้านทั้ง สาม ตัวเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเลนส์หลักที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปดแปด มี โอ ไอ เอส มาให้ในตัวนะฮะแล้วก็เลนส์ Ultra Wide ให้มาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นกันนะฮะ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับสามารถบันทึกวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ในกล้องหลังนะครับในส่วนของกล้องหน้านะฮะก็ให้มาที่ ห้าสิบ ล้านเช่นกันนะครับผมแล้วก็ค่า F อยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะฮะสามารถบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเช่นกันนะครับแล้วก็กล้องทั้งหมดทั้ง สาม ตัวนี้นะฮะเป็น Co-Engineer with Zeiss ด้วยเช่นกันนะครับผมก็ถือว่ากล้องของ V สี่สิบ นะฮะใช้งานได้ดีพอสมควรเลยตั้งแต่เขาเปิดตัวมานะฮะการใช้งานกล้องหน้ากล้องหลังถือว่าถ่ายรูปออกมานะสีสันสวยงามใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับถัดมาในส่วนของแจ็คหูฟัง สามจุดห้า นะฮะในรุ่น V สี่สิบ นี้ก็ไม่มีในส่วนของแจ็คหูฟัง สามจุดห้า มาให้นะครับแล้วก็ได้มาเป็นลำโพงคู่นะฮะแบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ แปดสิบ วัตต์นะครับแล้วก็ เอส ดี card ไม่สามารถใส่เพิ่มได้นะครับผมในส่วนของชนิดของแรมนะฮะก็ให้มาเป็น แอล พี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ชนิดของรอมอยู่ที่ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง นะครับการกันน้ำกันฝุ่นนะฮะให้มาที่ ไอ พี หกสิบแปด นะฮะแล้วก็ Wi-Fi ให้มาเป็น Wi-Fi หก Bluetooth ให้มาเป็น Bluetooth ห้าจุดสี่ นะครับแล้วก็ราคาของเขานะฮะตอนเปิดตัว สิบสอง สองห้าหก นะฮะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะตอนนี้นะครับผมราคาของเขาลดลงมาแล้วนะฮะถ้าเราเช็คในหน้าเว็บไซต์ Official ของเขานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้ ร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะในส่วนตัวแรมสิบสอง รอม ห้าหนึ่งสอง นะฮะจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้จะเป็นราคาเปิดตัวนะครับแต่ราคาหน้าเว็บไซต์ณตอนนี้นะฮะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะถ้ามองดูราคาแล้วนะฮะมันราคายังสูงอยู่เลยนะครับผมลดมาแค่ หนึ่งพัน บาทเองนะครับผมแต่ถ้าเราซื้อร้านทั่วไปใน Shopee นะครับผมที่เป็นร้านที่เขาเอามาขายนะฮะจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทสำหรับตัวแรมสิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก นะครับเดี๋ยวยังไงเรามาฟังสเปคของ V50 กันก่อนดีกว่านะฮะว่ามันแตกต่างหรือเหมือนกับ V40 มากน้อยแค่ไหนนะครับในส่วนของ V50 นะฮะ ซี พี ยู ให้เป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม เช่นกันนะครับผมแล้วก็ Octa Core สองจุดหกสาม กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมกับสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร แล้วก็ จี พี ยู นะครับผมให้มาเป็น Adreno เจ็ดสองศูนย์ เช่นกันเลยนะครับถ้าเรามองตรงนี้นะฮะก็คือ ซี พี ยู ตัวเดียวกันนั่นเองนะฮะจะเลือกรุ่นไหนนะฮะความแรงของตัวเครื่องก็ไม่แตกต่างกันเลยนะครับผมเพราะว่า ซี พี ยู ใช้ชนิดเดียวกันนะครับผมถัดมาในส่วนของหน้าจอนะฮะตรงนี้จะมีความแตกต่างกันบ้างแล้วนะฮะในส่วนหน้าจอของรุ่น V50 ให้มาเป็น AMOLED หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วความละเอียดของหน้าจอให้เป็นแบบ Full เอช ดี Plus Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ความสว่างสูงสุดของหน้าจออยู่ที่ ห้าพัน nit แล้วก็ค่า พี พี ไอ ของเขานะฮะให้มาที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับถ้าเราฟังจากสเปคของ V50 นะฮะจะรู้สึกว่า V40 เนี่ยสเปคหน้าจอจะดีกว่านั่นเองนะครับผมเพราะว่า V40 นะฮะได้หน้าจอมาถึง หนึ่งจุดห้า เค เลยนะครับแล้วก็ความหนาแน่นของพิกเซลนะฮะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง พี พี ไอ เลยนะฮะถือว่าสีสันของหน้าจอความคมชัดของหน้าจอนะฮะผมมองว่า V40 นะฮะจะทำได้ดีกว่า V50 นั่นเองนะฮะแต่ถ้าพูดในเรื่องของความสว่างนะฮะ V50 นะฮะจะมีความสว่างสูงสุดที่เยอะกว่า V40 นั่นเองนะครับผมส่วนใครนะฮะถ้าชอบความสว่างหน้าจอที่มันสว่างมากๆนะฮะอาจจะต้องเป็น V50 นะครับผมถ้าเอามาเทียบกันสองเครื่องนะผมมองว่าแทบจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนักสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ถัดมาในส่วนของกล้องนะฮะ V50 ก็ให้กล้องมาสามเลนส์เช่นกันนะครับผมในส่วนของเลนส์หลักนะฮะก็ให้มาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับถ้าเรามองในเลนส์หลักนะฮะเราจะเห็นว่าเลนส์หลักมันคล้ายๆกันใช่ไหมครับผมแต่มีความแตกต่างกันตรงที่ชนิดของเซนเซอร์นั่นเองนะฮะชนิดของเซนเซอร์ของ V40 กับ V50 มันจะต่างกันนะครับผมในตรงนี้นะฮะการถ่ายรูปนะฮะ V50 รู้สึกว่ากล้องหลักของเขาจะทำได้ดีกว่าตัว V40 อยู่เล็กน้อยนะครับผมแต่ถ้าเราไม่สังเกตจริงๆนะผมก็มองว่ามันแทบจะไม่ต่างนะจะไปแตกต่างกันจริงๆก็คือในเรื่องของสีสันของภาพนั่นเองที่มันจะแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ถัดมาในส่วนของเลนส์ Ultra Wide นะฮะตัวนี้ก็ให้มาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ เช่นกันนะครับผมเลนส์ Ultra Wide นะฮะจะใช้เป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกับ V40 นะครับผมเลือกรุ่นไหนเลนส์ Ultra Wide ก็ถ่ายมันเหมือนกันนะฮะแล้วก็การบันทึกวิดีโอของเขานะฮะสามารถบันทึกวิดีโอได้สูงถึง โฟร์ เค สามสิบ frame rate เช่นเดียวกับ V40 เลยนะครับผมในส่วนของกล้องหน้าก็ให้มาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นกัน เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับผมสามารถบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate เช่นกันเลยแล้วก็ชนิดของเลนส์กล้องหน้าก็เป็นชนิดเดียวกับ V40 เลยนะครับผมแล้วก็ทั้งหมดทั้งสามเลนส์ของ V50 นะฮะก็เป็นการ Co-Engineer with Zeiss นะครับผมก็สามารถถ่ายรูปได้แบบสวยๆทั้งสามเลนส์เลยนะครับผมถ้าเราฟังมาถึงตรงนี้นะฮะอาจจะมองว่ากล้องของ V40 กับ V50 มันอาจจะไม่แตกต่างกันแต่ตรงนี้มันแตกต่างกันแน่นอนนะเพราะว่าในส่วนของ เอ ไอ ในเรื่องของการประมวลผลภาพต่างๆนะฮะของ V50 นะฮะจะทำออกมาได้แบบดูดีกว่านะครับผมในตรงนี้นะฮะยังไงแล้วเพื่อนๆลองไปถ่ายรูปดูที่ช็อปดูก่อนก็ได้นะฮะว่าชอบสไตล์สีสันของรูปของรุ่นไหนนะฮะไม่ว่าจะเป็น V40 หรือ V50 เองลองถ่ายแล้วเทียบกันก่อนนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่า V50 นะฮะสีสันของภาพมันจะดูดีกว่าขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องของรายละเอียดลงไปนะฮะรายละเอียดของภาพต่างๆมันก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับผมแต่ถ้าใครถือ V40 อยู่แล้วนะฮะเราก็อาจจะใช้แอปต่างๆนะฮะปรับเกรดสีต่างๆให้มันสวยขึ้นมาได้เช่นกันนะครับผมเพราะว่ารายละเอียดของภาพความละเอียดของภาพมันเหมือนๆกันเลยนะครับถัดมาในส่วนของแจ็คหูฟัง สามจุดห้า นะฮะในส่วนของ V50 ก็ไม่มีเช่นกันนะครับแล้วก็ V50 นะครับผมให้มาเป็นลำโพงคู่แบตเตอรี่ให้มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์ในตรงนี้นะฮะก็จะมากกว่า V40 แล้วนะครับผมเพราะว่า V40 นะฮะให้มาที่ ห้าพั พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะฮะแล้วก็ในส่วนของการชาร์จเร็วนะครับ V ห้าสิบ ให้มาที่ เก้าสิบ วัตต์ส่วน V สี่สิบ นะฮะจะให้มาที่ แปดสิบ วัตต์นะครับผมก็ V ห้าสิบ ก็อาจจะชาร์จเร็วกว่าเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่าการชาร์จ แปดสิบ เก้าสิบ วัตต์นะฮะความเร็วในการชาร์จมันก็แทบจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็รุ่น V ห้าสิบ นะฮะก็ไม่รองรับการใส่ micro เอส ดี card เช่นกันนะฮะชนิดของแรมของเขานะฮะก็ให้มาเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ชนิดของ ROM ให้มาเป็น ยู เอฟ เอฟ สองจุดสอง นะครับผมซึ่งชนิดแรมชนิด ROM นะฮะก็แทบจะเหมือนกับ V สี่สิบ เลยนะครับผมเอาจริงๆนะฮะมันยกกันมาเลยด้วยซ้ำนะสำหรับฮาร์ดแวร์บางส่วนนะครับแล้วก็ในส่วนของ Wi-Fi นะฮะก็ให้มาเป็น Wi-Fi หกนะฮะบลูทูธให้เป็น ห้าจุดสี่ นะฮะการกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบแปด และก็ ไอ พี หกสิบเก้า นะซึ่งการกันน้ำกันฝุ่นนะฮะตรงนี้อาจจะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ในส่วนของราคานะฮะในส่วนของ V ห้าสิบ นะฮะบอกเลยเลยว่าราคามันใกล้เคียงกับ V สี่สิบ มากนะครับผมในส่วนของรุ่นแรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก นะฮะจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งเป็นราคาเดียวกับ V สี่สิบ ตอนเปิดตัวเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง นะฮะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือราคาเดียวกับ V สี่สิบ ตอนเปิดตัวนั่นเอง แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่เหมือนจะเป็นรุ่นพิเศษของเขานะไม่รู้พิเศษหรือเปล่านะ จะเป็นแรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่จำเป็นที่จะต้องสั่งออนไลน์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าทางหน้าสาขาจะมีรุ่นนี้ขายนะครับ ใครที่ชอบแรม แปด นะก็จัดไปได้เลยนะ ราคาจะถูกกว่ามา หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ผมมองว่าไหนๆซื้อแล้วนะฮะแรม สิบสอง ไปดีกว่านะครับผมมันจะได้แบบใช้งานได้ยาวๆหน่อยนะครับอันนี้ก็คือราคาทั้งหมดนะฮะของ V ห้าสิบ นั่นเองนะฮะแล้วก็ในส่วนของสี V ห้าสิบ ก็มาพร้อมกัน สาม สีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีแดงแล้วก็สีม่วงแบบนี้นะครับใครที่ชอบโทนสีของเครื่องแบบ V ห้าสิบ ก็คงต้องจัด V ห้าสิบ แล้วนะครับผมแต่ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังเลือกไม่ได้ว่าจะเลือกรุ่นไหนดีนะฮะเดี๋ยวผมพูดข้อแตกต่างกันให้ฟังแบบชัดๆเลยดีกว่านะครับผมทั้งสองรุ่นนี้นะฮะระหว่าง V สี่สิบ กับ V ห้าสิบ นะฮะมันแทบจะไม่แตกต่างอะไรกันมากเลยสำหรับฮาร์ดแวร์ภายในนะครับผมที่แตกต่างกันชัดๆก็คือในส่วนของแบตเตอรี่นะฮะที่ V ห้าสิบ ให้มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์แล้วก็ V สี่สิบ ให้มาที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ของกล้องหลักนะฮะที่ V ห้าสิบ กับ V สี่สิบ นะมันใช้เซ็นเซอร์คนละตัวกันนะครับผมแต่ความละเอียดของภาพต่างๆนะฮะมันยังใกล้เคียงกันอยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็จุดหลักๆที่ทำให้ V ห้าสิบ กับ V สี่สิบ แตกต่างกันมากเลยนะฮะก็คือในส่วนของหน้าจอนั่นเองนะฮะ V ห้าสิบ นะฮะหน้าจอของเขานะฮะจะไม่โค้งสองด้านแล้วนะครับแต่จะเป็นการโค้งแบบเบาๆทั้งสี่มุมเลยนะครับผมแต่จากทั้งหมดที่กล่าวมานะฮะเราก็ต้องไปเทียบในส่วนของราคานะฮะเพราะว่าสเปคในส่วนของการใช้งานต่างๆความแรงต่างๆมันเหมือนกันเลยนะครับแต่ในวันนี้นะฮะถ้าใครถือ V สี่สิบ อยู่จะเป็น V ห้าสิบ ผมก็ว่าไม่ควรที่จะอัพนะฮะมันเปลืองเงินเปล่าๆนะครับแต่ถ้าใครใช้รุ่นอื่นๆที่ต่ำกว่า V สี่สิบ ลงไปนะผมจะอัพมา V ห้าสิบ เลยก็ได้นะครับผมเพราะว่า V สี่สิบ เองนะฮะราคามันใกล้กับ V ห้าสิบ นะฮะหวังว่าคลิปนี้นะผมจะมีประโยชน์กับการตัดสินใจของเพื่อนได้นะครับผมใครมีคำถามตรงไหนสอบถามผมใต้คอมเมนต์ได้เลยขอบคุณเพื่อนทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมกันนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ